Supersports Golf Tournament สองพันยี่สิบห้า สนามที่ หก ระเบิดความมันปิดฉากสุดประทับใจที่ Robinswood Golf Club ผ่านไปแล้วอย่างน่าประทับใจสำหรับการแข่งขัน Supersports Golf Tournament สองพันยี่สิบห้า สนามที่ หก เมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ Robinswood Golf Club โดยบรรยากาศภายในงานเต็มไปด้วยความคึกคักและความสนุกสนาน ท่ามกลางการดวลวงสวิงอย่างเข้มข้น บนสนามกอล์ฟคุณภาพระดับพรีเมียม สร้างความประทับใจตั้งแต่หลุมแรกจนจบการแข่งขัน โดยผู้เข้าร่วมยังได้รับของที่ระลึกสุดพิเศษจากแบรนด์กอล์ฟชั้นนำอย่าง Callaway Odyssey golfdigg และ Nine Nine รวมมูลค่ากว่า เจ็ดพันสามร้อย บาท พร้อมร่วมกิจกรรมไฮไลท์ยอดนิยม Beat the Pro กับโปรผักหวาน ยุพาลักษณ์ นักกอล์ฟสาวสวยมืออาชีพชาวไทย ที่มาร่วมท้าทายฝีมือ และสร้างสีสันให้กับการแข่งขันอย่างใกล้ชิด
สนุกมากครับ ภายในปีนี้ถือว่าดีมาก อุ๊ยพลาดแล้วเราอะถ้าไม่มาเข้าร่วมนี่คือถือว่าพลาดมากนะครับ
วันนี้เตรียมตัวมายังไงครับพี่ป๊อกครับ วันนี้โมโมโมไม้เป็นไงฮะ
ก็เปลี่ยนทั้งก้านเปลี่ยนทั้งหัวฮะ game plan ก็เบอร์ดี้ล้วนๆครับ
โอเค วันนี้แชมป์แน่นอนฮะสำหรับกวนเราฮะครับ
รวมถึงรางวัลใหญ่ โฮอินวัน รถยนต์ Lexus เอ็น เอ็กซ์ สามห้าศูนย์ เอช Premium มูลค่า สามล้านเจ็ดแสนหกหมื่น บาท จาก Lexus ประเทศไทย สำหรับผลการแข่งขัน Supersport Golf Tournament สองพันยี่สิบห้า สนามที่ หก มีดังนี้ รางวัลชนะเลิศ Flight A Handicap ศูนย์ถึงเก้า คุณธนัชชา เพนเตพิน รางวัลชนะเลิศ Flight B Handicap สิบถึงสิบแปด คุณวสินทร์ โตสิงห์ รางวัลชนะเลิศ Flight C Handicap สิบเก้าถึงยี่สิบสี่ คุณลอน่าเหลียง เตรียมพบกับประสบการณ์เหนือระดับอีกครั้งกับการแข่งขัน Supersports Golf Tournament สองพันยี่สิบหก ในปีหน้า ติดตามข่าวสารพร้อมอัปเดตต่างๆได้ทางเพจ Facebook Super Sports